โอ้ย เอามาทำไมเนี่ยไอเวนเนี่ย โอ้สีม่วงดูเหมือนสีม่วงจะเยอะ โอ้โหอีเวนต์นี้ได้อาหารกับเงินฟรีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย อันนี้ได้ 80 แล้ว สวัสดีครับ และนี่คือ Dragon Mania Legends ใน part ที่ 35 นะครับ กลับมากันในรอบ 1 เดือน และแน่นอนนะฮะ ไม่มีมังกรใหม่ให้ดู ส่วนในวันนี้นั้นทุกคนที่เล่นน่าจะรู้ดีว่าผมจะพาไปเล่นอะไรนะครับ นั่นก็คือ หากุญแจตรงนี้ เราเล่นนะครับ ตรงนี้นั่นเอง น่าจะเป็นชื่ออีเวนต์น่าจะตรงนี้ การตื่นของป่า เดี๋ยวก่อน เราต้องไปทำการรวบรวมวัตถุดิบไอ้ข้างบนนี้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ผมมีตั๋วเปิดหีบอยู่ที่ 48 เดี๋ยววันนี้มาถลุงกันกับหีบนี้ วันนี้น่าจะต้องมีมังกรสักตัวเลยวะ ให้ได้เชยชม โอเค เดี๋ยว หาวัตถุดิบก่อน หาจากการเลี้ยงมังกรนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญ แล้วก็ dungeon เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราเล่น dungeon ให้ดูมันจะนานสักหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น dungeon แล้วก็ไปบู๊กับวัตถุดิบที่มีตอนนี้เลย ซึ่งก็คือประมาณ 6,000 เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าไม่สบายนะครับ เสียงขึ้นจมูก แล้วเราก็หาได้จากการต่อสู้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว จัดพวกนี้ก่อน ได้มา10อยู่เลยครับ ไอเหรียญตาเนี่ย โอ้โห ดูดิ เกลือปะ <laughs> โอเคไป ลุยกับการตื่นของป่ามังกร5 วันจะสิ้นสุดแล้ว โอเค ลุย มา แบบเดิมเป๊ะ ดูดิ โอ้โห เปลี่ยนชื่อนะครับ เผลอๆไม่เปลี่ยนสีป่าด้วย แน่ ไป เฮ้ย ทำไมไม่เข้า เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว มันจงใจให้เราเสีย50ใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามันมังกรเราต้องแข็งกว่านี้ แต่มันไม่เข้าเลยนะครับ เอ้า โอ้ชนะก็ได้วะ อะไรครับเนี่ย มีแล้วเหรอ <laughs> โอเค มาดูตรงนี้ เผื่อได้กุญแจเลย แต่ว่าเราก็อยากสู้นะ โอ้โห ยังไม่ได้ด้วย ขอลองสู้สักหน่อย ต้องสู้เองดีกว่า สู้เอง สู้เอง โอเค ไป เข้าละแบบนี้เข้าปกติแล้ว โอเค เข้าสวนมาเราใส่เกาะไปก่อน มาดิ เอาตัวอ่อนแอสุดก่อน ให้มันตายไปก่อน ดูมันเหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าตัวนำทัพ อุ้ย ไม่เข้า สายฟ้ากำลังดีโอเค มันใส่ใช่ไหมโอเค ตัวนี้ตายเลย โบ๊ะเข้าให้ และด้านล่าง โบ๊ะเข้าให้ ไม่ตายงั้นหรือ ติดพิษ ติดสถานะไป สู้รัวๆ เราจะไม่อยากเสียวัตถุดิบ เท่าที่จำเป็นนะครับ เลือกอัตโนมัติไป เพราะงั้นเราใส่เกาะก่อน มาติดสถานะไป สวนมาอุ้ย เอาสายฟ้าไปแหลก สายฟ้าไปแหลกสายฟ้าไปแหลก เอาพิษไปแหลกอุ้ยตายเลยดิ สะท้อนไป โอเคโอ้ยแรงเหมือนเดิมอ่ะ โบ โอเค กุญแจครับแล้วก็เราได้ อีก10โอ้โห ตอนนี้มีน่าจะ50แล้วมั้งอันนี้อีก15โอ้โหจะบอกนะว่าสู้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะมันบังคับชนะหรือว่าต้องสู้วะเนี่ยขอลองหน่อยดิ ขอลองหน่อยดิ อ๋อล่าอุ๊ยอาจจะได้อยู่ อาจจะได้อยู่ปะ เติมพลังก่อนโอ้ยใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะตายไหม เฮ้ยตายอยู่ดี น่าจะโจมตีตีไปซะ โจมตีตีโจมตีตี โจมตีตีโจมตีตีก็ไหวแล้วหรือมันบังคับให้เราสู้เองไม่ให้อัตโนมัตินะ <laughs> โอเคไปต่อครับ ตอนนี้มี 5,000 ผ่านเหลือเกินขอกุญแจเลยเหอะ ชิ้นส่วนแถมเป็นชิ้นส่วนที่เราเคยมีแล้วด้วยตรงนี้สู้ตรงนี้สู้2มาตรงนี้ก่อน โอ้ได้เลยเหรอ ไว้เหลือเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บนะครับวัตถุดิบ ท่านมังกรกวาง อุ้ยมันก็ขยันทำแบบลูกเล่นเหมือนกันนะน้ำกระเพื่อมนะครับแล้วก็ไฟวิญญาณนะ ดูดิ ขยันทำนะไป ไหวไหมเนี่ยโอ้โห ตัวบักเอฟเลย โอ้ยได้อยู่ทางนี้ได้อยู่ ได้ปะวะอ่ะใส่สะท้อนไหม โจมตีดีกว่า ให้ติดสถานะแล้วก็ ตุยเย่ไปเองเรื่อยๆ อย่าทำมังกรฟอนโอเค ไม่ทำมังกรฟอนก็ยังอยู่ต่อได้ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เอาโจมตีไม่โดน โจมตีไม่โดนเหรอ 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 ไป ดวงดีและ ได้กุญแจในทันที แต่คลิปเราก็จะจบเร็วหน่อยนะเนี่ยถ้างั้นอะ <laughs> โอ้ย ได้แต่ไอชิ้นส่วนมังกร อียิปต์ ไม่แน่ใจว่าเรามีหรือยังหรือว่าเป็นมังกรแมวก็ไม่รู้ที่เรามี ไปลุย อุ๊ยโอ้โหแรงอยู่นี่ว่า แต่เราแรงกว่าผมแทบไม่ได้อัพมังกรตัวเองเลยนะเนี่ย แค่เลี้ยงอาหารไปวันๆ <laughs> โอ้โอ้ยโดนนี่ว่านึกว่าไม่โดน โอเคตาย สะท้อน สวย โช ไม่ต้อง perfect อันนี้ไม่ต้อง perfect ไปต่อ หวังว่าอันนี้จะเป็นกุญแจ สะท้อนไปเฮ้ยเอ้าทำไมมันจัดแบบนี้มาให้อ่ะ ไม่เอามังกรฟอนมาให้เหรอ สวยแล้วครับ หรือว่าได้เปรียบวะ โอเคอ๋อได้เปรียบอยู่ ได้เปรียบอยู่นะ โอเคอ้าวเกิด ก็ตายซะ เกิดก็ตายซะ ฮะ เหลือ 1,500 โอ้ได้กุญแจแล้วอุ้ย20ทุกคนเหรอ แต่ผมเหลือ1,000 เดียว อู้ อุ้ยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ใหม่ไหม อันนี้ก็ดูใหม่ขึ้นมาหรือว่าผมไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้นะฮะดูท่านผู้นี้ซะท่านกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้เลยครับท่านผมสามารถสู้ท่านได้หรือไม่ อู้เท่มากเลยอะตัวเนี้ย สะท้อนไป โอ้รักษาไม่ใช่รักษาคงไม่ใช่ทางเลือกต้องสู้เลย มันคงไม่ใช่สันติมันคงไม่ใช่สันติ โบ และบะ โอเคมีที่ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะไปเอากล่องหรือไม่ตรงนี้ เฮือเสียทีละไม่พอแล้วครับ200 200มันจะพอได้อย่างไร อ๋อ ลาก่อน กลับไปเล่นอะไรก็ไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคอู้มี90ตั๋วไม่เคยมีเยอะขนาดนี้มาก่อน จะได้ไหมเนี่ย หรือว่าเราจะไปเล่นดันเจียนดีเพื่อที่จะเอามาสำรวจตรงนี้อุ๊ยน่าสนใจนะครับ เล่นดีกว่าไป แต่อันนี้ก็จะปล่อยให้มันสู้อัตโนมัติไปนะครับลุย โอเคช่วงนี้ก็จะมาคุย อัปเดตสักนิดหน่อยนะครับสำหรับในเกมหน้าๆที่จะลงในช่องนี้นะครับก็หลักๆก็น่าจะเป็นเกมแนว turn-based ประมาณนี้แล้วก็ เป็นแนวแบบการ์ตูนนี่แหละ คิดว่าดูๆไว้ก็มี Disney Speedstorm นะที่อยากจะทำลงไม่รู้คนดูอยากดูไหมนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้อยากดูก็ พิมพ์ไว้นะครับ Disney Speedstorm ที่เป็นเกมแข่งรถของค่ายดิสนีย์นะครับที่เอาตัวละคร พวกเจ้าหญิงพวกStitch and Lilo พวกนั้นนะมาแข่งกันนะฮะ นี่ผมพูดถึงเกมอื่นในเกมนี้เหรอนี่โดนนะครับเนี่ย เอาเป็นว่านั่นแหละครับแล้วก็หนึ่งอย่างที่ไม่ค่อยได้มาก็คือเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็เกมนี้มันใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างนานอ่ะมาทีก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับนอกจากจะมีอีเวนต์ใหม่ๆแล้วก็ มังกรอย่างเงี้ย หรือคุณอยากดูผมเล่น สู้ด่านไปเรื่อยๆไหมล่ะเพราะว่า มันไม่ค่อยจะมีอะไรนะแต่ถ้าอยากดูก็พิมพ์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวทำให้นะ โอเค ไปดูมันสู้เถอะ ใช้โทรศัพท์มังกรหน่อยเพื่อน คือปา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 ลาลาลาปาปาลา เหลือตัวหนึ่งอุ๊ย มังกรอะไรอ่ะมังกรแบรี่อ่ะสวยดีนะ ใส่สะท้อนมันใส่สะท้อน มันใส่กระท้อนกระท้อน อันนี้คือเซตสุดท้ายของมังกรเราหรือยัง สู้มันลุก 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 อย่ายอม โอ้เซตสุดท้ายแล้วครับโอเคก็ไม่นานเท่าที่คิดคุยแป๊บเดียว <laughs> คุยแป๊บเดียวได้เลย โอเคได้มาหนึ่ง ตรงนี้พอไหมอ่ะ อุ้ย35เลยเหรอ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ พอปะวะ อุ้ยไม่พอ มันเหลืออีกอันหนึ่งเนี่ย โอ้มี94มันถึงเวลา ได้เวลานะครับแล้วกล่องในครั้งนี้มันเป็นรูปแบบของบ้านอะไรสักอย่างนะเนี่ยอ่ะเปิด10ครั้งเราจะได้เปิดได้9เปิดได้9ครั้งโอเค โบะ มาหน่อย อึ๊บ ไม่รู้เหมือนกันว่าอีเวนต์นี้มันมีมังกรที่ผม ไม่เคยมีเยอะขนาดไหนอู้ มีมังกรแบบ เลยระดับตำนานไปด้วยเหรอ นี่ตัวนี้ผมยังไม่มี22เอง แล้วก็ตัวนี้มีหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอุ๊ยก็ใกล้ได้เหมือนกันเหมือนจะสะสมมาจากอีเวนต์ก่อนๆอันนี้มี77แล้วอู้โอ้ยไอ้นี่ไปเก็บเลย ไอ้นี่ไปเก็บเลยซ้ำ เอาตัวมาตัวมา ไป อีกครั้งหนึ่งฟับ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  ฮึบ ขออนุญาตแอบดูอุ้ยเอ๊ะ ได้แล้วตัวนี้ได้แล้ว1ตัวแต่ว่าไม่รู้เคยมีไหมถ้ามันเคยมีเดี๋ยวมันจะขึ้นเองว่าซ้ำไม่ซ้ำนะครับ โอเคไม่ซ้ำนี่ มังกรขาวแดง ได้มาแล้ว1ตัวเปิดฟรีก่อน ฟึบ โอ้ย เอามาทำไมเนี่ยไอเวนเนี่ย เปิดต่อ โอ้สีม่วงดูเหมือนสีม่วงจะเยอะโอ้โหอีเวนต์นี้ได้อาหารกับเงินฟรีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ได้80แล้ว อันนี้ได้84เหลืออีกนิดหน่อย โอ้ดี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  ดีดีดี ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ได้มังกรระดับสีทองมาอุ้ยอุ้ยอันนี้ผมมี46ก็เหรอเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มี17แล้ว นะฮะอันนี้มี15 86มีลุ้นอยู่ มีลุ้นตัวนี้กับตัวนี้เฮ้ยเนี่ยเอาตัวนี้มาเยอะๆหน่อยดิ22เอง ไปต่อ สีทองค่อนข้างเยอะ17 the fuck เอาแต่ตัวซ้ำมาเนี่ยไอ้พวกอินนี่เอามาทำไม ไอ้จะกรีดแล้วนะ โอ้โอ้เออโอ้ซ้ำอีกแล้วไปต่อ ขอเหอะขอเหอะขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม โอ้ของแต่งแบบเคลื่อนไหวงั้นเหรอ โอ้โหโอ้ฮืออาฮืออาฮือซับอุ้ยอุ้ย อุ้ย92แล้วครับ92แล้ว ตัวนี้20อุ้ย23เหลือเวลาอีก5วัน ก็อาจจะเก็บ เก็บได้ไหมวะ อุ้ยเอาลืมดูเผลอกดช่างมันไม่รู้ได้อะไรเหมือนกันเมื่อกี้ ไปกันต่อ โอเคสีทองเยอะ ขอน้องคนนั้นเถอะ ได้หรือไม่โอ้โอ้ อุ้ย21โอ้ยเหลืออีกหนึ่งจะได้แล้วครับ เหลืออีกหนึ่ง อุ้ยไออันนี้ก็เหลืออีกหนึ่ง what the fuck เฮ้ย มีลุ้นอยู่มีลุ้นมีลุ้น อุ้ยจะได้มาอีก2เลยเหรอ แถมมีระดับ legend อีกหนึ่งตัว ขอเหอะ ขอเหอะสีม่วงมาอันเดียว แต่สีม่วงมาอันเดียวก็คือใช่แล้วปะ โอ้ได้แล้วหนึ่งได้แล้วสอง ได้มังกรใหม่มาสองอันนี้24โอเคหนึ่งตัวนะครับมังกรเท่าฐานเหล็กก้า แล้วก็มังกร ลู่ตวนนะครับเปิดฟรี มา เสียงแหบซะด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเปิด ไม่สิเดี๋ยวเปิดให้ครบอันนี้ก่อนนะมันจะให้เปิด5ครั้งสุดท้าย ขอมังกรนั้นหน่อยจ้า ขอมังกรนั้นหน่อยจ้า <laughs> โอ้ยได้มา4อันนี้ได้มา3ก็คุ้มอยู่อุ้ย นี่น่าได้มากผมยังไม่เคยมีมังกรระดับนี้เลยนะรู้สึก โอ้โหซ้ำ9ตัวมา เปิดฟรี6โชะ เปิดมาเลยเปิดมาเลยเปิดมาเลย โอ้โอ้วันนี้ได้มา4โอ้ย33โอเคครับโอ้ยคุ้มมาก คุ้มมาก อยากดูไข่สักตัวน่ะ ข้ามเลยแล้วกันขอดูไข่หน่อยขอดูไข่หน่อย โหดูดิคุณดูดิ มันซ้ำเยอะเหลือเกินฮะอ๋อ แสดงว่าเราข้ามผิดแต่ดิไอ้นั่นคือฝั่งฟักไข่ ไอ้ฝั่งผสมพันธุ์อันนี้คือฝั่งฟักไข่ข้ามได้ไหมอ่ะข้ามได้นะครับยังไงก็จะดู ยังไงก็จะดู ขายไป เอามา มาดิมาเด้อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยไข่ก็เท่แล้วอ่ะงั้นผสมพันธุ์ต่อตอนนี้ผมล่ามังกรตัวนี้อยู่นะครับ นี่มังกรไข่มุก ใครมีแบบโพยที่ดีๆกว่านี้ บอกมาได้นะครับกระซิบมาได้ทางคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าสักพักได้นะ <laughs> กดปุ๊บได้เลยโอ้ฮาเลยนะอัดคลิปแล้วได้เนี่ยโอเคทุกคนวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับเล่นอีเวนต์แบบจุใจเกินน่ะแล้วก็สุ่มจุใจจัดมังกรใหม่ได้มา3ตัวโอ้เดี๋ยว EP หน้ามาดูตอนมันเด็กกันนะฮะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่ part หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝันดีนะครับ แต่ว่าอัดตอนเช้า เจอกัน